สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Holy Petch นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Cuisine Royale เป็นเกมแนว Battle Royale ครับ วันนี้มาอยู่กับ ตัวละครใหม่ ชื่ออีวาครับ ผมว่าตัวนี้ skill ค่อนข้างโกง ผมเพิ่งกลับมาเล่นใหม่นะครับ เลยไม่แน่ใจว่ามันมานานหรือยัง วันนี้เรามาโดดกัน 3 คนนะครับ มีผมพี่ชายผมแล้วก็เพื่อนพี่ชายผม ตอนนี้ก็ หายครับ หาย
2,000 years later.
เกมนี้จะต่างจาก PUBG หน่อยนะ ตรงที่ว่าต้องมาเลือกจุดเกิดกันเอาเอง ลงไหนอะลงนี่ดิ
ยืนก็ยืนตามไง ไม่เป็นไรเดี๋ยววิ่งตามไป ไกลมากไม่ไกลมาก
ข้อดีของการเอาเปิดหาของมาก็ จะหาของง่ายหน่อยนะ ปืนพร้อมเล่นกันไหมอ่ะ ไม่ค่อยพร้อมเล่นเท่าไหร่เลยปืนแต่ละกระบอกก็
ตัง
1 hour later.
ปกติพี่ไม่เล่นสไนไงพี่ชอบเล่นปืนกล
มี flare gun อ่ะ เฮ้ย ใครปล่อยแมลงนั่นไงเจอแล้ว
ดาว
ตรงปูตรงปู ตรงปูมีคน
ไป เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นเราแล้วเหมือนกัน
โอ้โห ยิงคมมากอะ
เนาะ ถูกไหม ร้อย
บนหลังคาบนหลังคา เยอะอะ
ตายเลยปะตายเลยนี่หว่า ตัวนึงอุ้ยผมไม่มีกันบัง กำลังช่วยเพื่อนอยู่
มันเป็นหินอะสู้ไม่ได้มันเป็นหิน
ไปได้ไหม ถอย ถอยถอย โอเคปล่อยผีแล้วผีมันผีเรากวนอยู่เฮ้ยนี่
โอ้โหเดี๋ยว
คนนี้ล่ะเฮ้ยมีหี
โอ้โห
นี่
ไม่ทันอ่ะ
เดี๋ยวเรา ไปหมดแล้ว วันนี้ครับสำหรับเกมแรก โอเคมา warm ไม่เฉย warm ไม่เฉยเมื่อกี้อ่อนให้
แต่เมื่อกี้ถือว่าบวกสนุกอยู่นะแบบ กับดงกับดักกระโดดพุ่งไปพุ่งมาเอาเรื่องอยู่
ยิงโบบาแต่ศัตรูมันก็ไหวพริบดีอ่ะหนีทัน มันเกือบโดนละ
ยิงมันดาวไปแล้วนี่ แม่งลุกขึ้นมาได้อ่ะ
ใช่ ใช่
พวกมันเยอะ
ยิงมันดาวแต่ไม่แตกไง มันอยู่อีกคนพวกมันอยู่ด้วยกัน ยื้อไปได้ เป็นน่าเสียดาย
ลงตรงนี้ได้ปะ
นะ
จะว่ายน้ำไปเอาของอะ
ได้ ไม่น้ำไปฝั่งนู้นเลยเหรอ
ก็อยู่กันแถวนั้นแหละหาของกันแถวนี้ปะเดี๋ยวว่ายไปเอาของเองอะ
สาว ชื่อคลิปก็คือ
ลงไม่ได้ตรงนั้นลงไม่ได้
สามหนุ่มในร่างสาว go จะต้องโชว์คุณผู้ชม ผมเข้าใจว่าการเล่นเกมนี้มีประสิทธิภาพมันต้องเล่นยังไง ปีนี้มันเป็นการทดสอบมันเป็นการทดลองให้ผู้ชมรู้ว่าเอ้ยมันมีข้อเสียนะการใช้ผีเนี่ย การไม่ระวังของเนี่ยต้องเก็บของอย่างมีสติ ต้องมีสติทุกย่างก้าวได้ปืนแล้ว รอบนี้เราจะแชมป์ทุกผู้ชม
เล่นกับเวลา
ผมกับเพชรเราสัญญา ว่าจะพยายาม
โอ้โห มีคนเอาของไปแล้ว
อ้าว
เวละ
อี เงินโอ้โห ปืน เอ้ย เอ้ย
รอดไหมเนาะ
เอ้าแรงโน้มถ่วงแรงโน้มถ่วง
รอดไหมเนาะ
หน้าไม้
อุตส่าห์ไปตั้งไกลมาโถไม่มีของ
ไม้โอ้หน้าไม้เอ้ยหน้าไม้ก็สูงนะพูดถึงอะ
หน้าไม้ไม่ได้แรงขนาดนั้น
เหมาะมากเลยสำหรับพวกโง่ที่ยิงไม่แม่น ให้ระเบิดมันทำงาน ไปสิ
โอ้โหแถวนี้โดน มันลูดของไปหมดแล้วอะ
เหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะ
เออ เออไม่มีของให้เก็บเลย เข้าวงมาเข้าวงเข้าวง ยังไม่มีของอะไรเลยเนี่ย
เถอะนามิน เอกาวิตี้หมดแล้ว
ไปละหาของกันละ
เฮ้ยกำลังตามไปอย่างรวดเร็วกันแล้วก็รีบร้อน โอ้
โอ้โหขยันไล่กันแล้วกันนะ
วิญญาณเหลือเหลือเกินปูเพื่อน มาเถอะ
ขยันไล่กันเหลือเกินนะพ่อหนุ่มไปไปไป
1 hour later.
ไปยิง airdrop แล้วนะ กันด้วยกันด้วยกันด้วยทุกคนกันด้วย
มันยังไงไม่รู้แต่จะพยายาม ผีก็คือไล่ผีไว้
นี่ไงตรงนี้มีรองเท้าแว้นอะ
สวย ไปด้วยความรวดเร็วแล้วก็รีบร้อน
อุ้ยหายแล้ว
กระสุนปืนลอยมาตรงนี้ mark แล้วปูบอกว่ามีคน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 
โอเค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 
ปูว่าเสียงดังไม่ได้ถึงแม้จะอึดอัดแค่ไหนก็ตาม เขาเงียบเท่าไหร่แล้วก็ยิ่งแซวเขาได้นานมากเท่านั้น ยิงมาแล้ว ปูไปก่อนเพื่อน เดี๋ยวละ เรามีสโคป เฮ้ยนั่นไงนั่นไง บินอยู่มันบินอยู่มี jetpack ด้วย
ใช่เหรอ
jetpack มี jetpack หน้านั่นน่ะนั่นไปหาอยู่ บิงด้วย โอ้ยเจ็ดโคเจ็ดเค บิงกันไปบิงกันมาอะไรกันครับเนี่ย ได้แต่ดูเลยอะตรงเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเยอะเยอะเยอะมันเยอะมันเยอะมันเยอะไม่ไหวไม่ไหว
ถอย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 ได้ไหมถอยถอยก็ถอย
มันบินเอา airdrop ไปแล้วอะปล่อยเลยปล่อยเลยไม่ไหวไม่ไหวเยอะเกิน
ถอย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 
เฮ้ยมันไปชาร์จแล้วนะมันไปชาร์จแล้ว
ช้าแล้วเหรอ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยช้าจริงอุ้ย ทำไมมันโอ้มันมี jetpack แล้วเรากระโดดแล้วมันในเนี่ย ว้าลงไปแล้ว โอ้มันบินเก่งขนาดนี้เลยเนี่ย โอ้ยเรียบร้อยคุณผู้ชมอดเห็นแตะอดเห็นอีกแล้ว เห็นแชมป์อีกแล้ว หรือเปล่านี่เรามีถังในตำนานอยู่ไม่แน่
แชมป์แชมป์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เกมด้วย เกมเลย เจ้าตัวโกง
โอ้โห airdrop มันก็ลงแถวนี้นี่หว่า
กองปูไปไหนแล้วเนี่ยโอ้ตายแล้วนี่หว่า
มาแล้วถังไม้ไปแล้วถังไม้ไปแล้ว
มาแล้ว ไม่เป็นไรมัน น่าจะรูดของแล้วแหละแล้วเราก็คง วิตี้อีกแล้วเหรอเฮ้ยโหมันโซเหลือจังอะ I need weapon
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บหัวใจไปชุบก่อน ไหนวะไหนวะไหนวะ
ต้องรีบวิ่งแล้ว ตรงนั้นข้างบนน่ะ นั่นแหละตรงนั้นแหละ เข้าถ้าเก็บอยู่ในตัว
ไม่มี
โอ๊ย
เก็บอยู่ในตัวมันจะนี่ใช่ไหมมันจะ
เก็บยังเก็บมาแล้วนะ
นี่มากขึ้นใช่ไหม
กูเห็นมันมีกล่อง ได้ยินไหมฮัลโหล
เออ
ได้ยิน
เราบอกว่าเมื่อกี้ติ๊กให้เก็บเกาะ เพิ่งเห็นว่าไอ้เพชรมันมีเกาะกับ
ไปแล้ว
มันโคตรรวยโซเลยทีนั้นอ่ะ
รถมันแรง
โอ้รถไม้ ตัวที่ส้นเท้ามาก
โอ้โห
อุ้ยเฮ้ยคนนี่
นี่
โอ้โห
หว่าเฮ้ยเฮ้ยเป็นคน
โอ้
โอ้โห
โอ้โหมันนอนอยู่นี่หว่า
กำลังชุบเพื่อนอยู่เหมือนกัน
มันนอนอยู่นี่หว่า
โอ้ลืมดูเลย
โอ้โห
เราก็กำลังมองข้างหลัง
แชมป์
จากกันหลังให้โอ้ข้างหน้าแม่งอยู่นิ่งๆเลย
ไปกูไปเจอ
ตีนนะเนี่ย
อ้าวไม่ใช่ภูเขาไฟ
โอ้โหเฟสขับรถว่ะ
เควสขับรถเหรอ บันเทิงอยู่อะ
เห็นมีรถสองคัน
อุ้ยได้รองเท้าวิ่งเร็วอ่ะ
อยากได้มั่งอะ
มีแต่ปืนพกอ่ะเอาไปเดี๋ยวอันนี้ อะไรอ่ะ
ต้องมาทำ quest นะจ๊ะลาก่อนทุกคน
นั่นเดี๋ยวก่อน
อยู่ในเมืองเขาดูด้วย เลี้ยวไกลสุดแล้ว
เพื่อนใช่ไหมเนี่ย
ความเป็นจริงสุด
โกมขี้เหรอ อ๋อโหวิ่งเร็วเกินเหนื่อย เดี๋ยวปืนพกครับตอนนี้191
โอ้โหคนขับรถไปแล้ว รถกู
ใครนี่จะสู้ไงเนี่ย
เอารถ ไอ้ที่ไม่เอารถกูไป จะเอาเหี้ยอะไรไป ไปดักรอที่เส้นชัยอ่ะ
อืมจะดักรอที่เส้นชัย
ดักรอเส้นชัยก็ชิงรถกลับมา
โอ้โอ้โอ้
นี่ไงที่ซ่อมรถ
เฮ้ยตรงนี้มีรถอีกคันหนึ่งอะ
A few moments later.
ไม่ใช่เวทน้ำท่วมนี่หว่าฮัลโหลทุกคน
ใช่อะน้ำมาแล้วเหรอ
อะไร มาแล้ว ท่วม
เฮ้ยน้ำขึ้นมาแล้ว
หมอ
โลกกำลังจมใต้น้ำ วิ่งหนีเอาตัวรอด
อ๋อ
ดูไว้ดูไว้มันจะมีคนว่ายน้ำอยู่อะดูไว้ดูไว้
น้ำท่วมว่ะ
โห น้ำมาถึงเราแล้วว่ะ
เฮ้ย
น้ำมาถึงเราแล้วอ่ะ
บ้านอ่ะ โอ้โหน้ำท่วม
เรียบร้อยน้ำท่วมแล้ว
ต้องออกข้างนอกแล้วอยู่ไม่ได้แล้วอยู่ในบ้านไม่ได้
<laughs>
มีแค่เป็นสีสด
อยู่ในบ้านจมน้ำตายอะ
เลย
น้ำกำลัง
ดีนะออกมาทัน
น้ำกำลังลดแล้ว
ดูปืนเลยแม่งเอ้ย กระเป๋าแล้วเรียกด้วยนะ อะไรอะกล่อง
ปูโดดไปไหนวะ
ต้องการฆ่าคนกด
ตรงนู้นมี airdrop
กระเป๋าเลยว่ะ
วิ่งเร็วเว้ย
แต่เท่าไหร่ ที่
รองเท้าก็วิ่งเร็วอยู่แล้วอะ วิ่งอะไรขนาดนั้น
ไปไหนวะ ผมไม่มีอะไรเลย หมวกก็ไม่มี เกราะก็ไม่มี
ได้กระเป๋าแล้วโอ้โหสวย อ๋อไปรวมตัวพวกของ มันมาแล้วมินนา โอ้เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
ตรงนี้ตู้ใช้โซอ่ะเอ้ยตู้ใช้ตังค์นี่หว่า
มีอะไรให้ใช้บ้าง มีตังค์ไม่พออ่ะพี่เพชร
อ่ะแบ่งตังค์ให้15 บาทเอาไป แบ่งตังค์ให้15 บาทอ่ะเออ
ได้แล้ว มีซิออกซิเจนก็ไม่เร็วนะ
ออกซิเจนคู่กับรองเท้าวิ่งไววิ่งไวไง
อ่าหมวก ไอ้ตรงนี้มีซิก้าอยู่นะ
ไม่เอาอ่ะ ขี้เกียจดูดบุหรี่
ไม่แล้วไอ้กล่องนี้เปิดไงอะกล่อง เนี้ย
กล่องซ่อมรถ
ขอซ่อมรถเหรอ
ใช่ quest ปูอ่ะ
แล้วกูต้องซ่อมด้วยไหม
ไม่ต้องเก็บเราเก็บได้แต่ว่าไม่จำเป็นต้องเก็บหรอกไปไป
เนี่ยตอนนี้เพชรอยู่ไหนอะ
เฮ้ยตรงกูตรงกู ใกล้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 กู กำลังวิ่งมาทางนี้เลย
มาละ
มีเจ็ตด้วยมั้ย
แตกหนึ่ง เพื่อนมาอีกคนนึง
ปีนโต๊ะไอ้เพชรเฉย
แตกแล้วคนนึง
ไหนเพื่อนวะ
แล้วเมื่อกี้ใครมันโดด
กำลังกระโดดอยู่แถวๆเนี้ยแถวๆเนี้ยแถวข้างหน้าเนี่ยแถวข้างหน้าเนี่ยไม่ได้ตรงที่มาร์นะแต่แถวข้างหน้านี่แหละ
มีอะไรเก็บบ้างอ่ะ
ไม่ของ
เกี่ยวรถมาเบียดดีเฮียกูกระเด็น
เฮ้ยมันมีกระสุน flare gun อ่ะเฮ้ยมันยิงมาจากข้างล่าง
มันยิงมาแล้ว เนาะ หรือข้างบน มันมีข้างล่างกับข้างบน ข้างบนก็ไอ้เพื่อนไอ้คนตะกี้เนี่ยไอ้ข้างล่างนี่คุณตี้
ข้างบนไม่มีมี
ใช่เหรอ คนเมื่อกี้ไงที่มันบินอ่ะ ผีระวังผีนะใครเรียกมาแล้ว
โอ้แล้วมึงมาอะไรแถวนี้ โอ้โหแล้วเรียบร้อยแม่งเล็งกูแล้ว ระเบิดมึงนี่ ไม่หิน
ใช่อ่ะ
มีเพชรเหรอ
นี่ไงไล่กูไอ้ ตอนนี้ไอ้สัตว์มันจะแตก มึงควรเลิกใช้แล้วไอ้เหี้ยของแบบนี้
ข้างล่างอีก
พอระเบิดมันออกพอระเบิดมันออกมาปุ๊บแม่งใครเจอเลยรัศมีแม่งเอาเลย
เดี๋ยว เออ จุดห้าไม่มีใครเอาเนาะทิ้งเลย
เฮ้ยมีกระสุน flare gun อ่ะใครเล่น
คนช่วยกู
flare gun อ่ะ
เจอเพื่อนไหม
แต่ว่าอะไรนะปูไหม
เราบอกว่า
ขอหรือไม่เอา
ไหนวะ
แต่เพื่อนไม่มี มันดังใกล้ๆอุโมงค์เปล่าอ้อมเหมือนใช่ไหม
ข้างล่างอ่ะตอนเนี้ยไอ้ตี้ข้างล่างอ่ะแตกยังอ่ะไอ้ตี้ข้างล่าง ตามเรียกน้ำท่วมมันยังเหรอเพชร
ไม่รู้
ยังเลย
ไม่เป็นไร
เลยเรียกเลยเรียกเลย
เอาเลยเหรอ
มันจะไม่เหลือมันจะไม่เหลือพื้นที่ให้หลบ
เลยเอาเลย มันออกมาขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
เอา
มันกาวิตี้
ผิ ดอัน
แรงโน้มถ่วง
ชิบหาย ไม่มีเจ็ตไม่ใช่เหรอไม่คุ้มอ่ะ หรือแวมไพร์ถ้าเป็นแวมไพร์ก็คิ้วอยู่ ไปลอย
เหลือกี่คน
ไหมเจอไหม
เหลือกี่คน
มันอยู่แถวนู้นอะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเป็นหมาอยู่เป็นหมาอยู่ เบิร์ด โดนมันเจ็บมันเจ็บ วิ่งเร็วมากวิ่งเร็วมาก เดี๋ยวชุด
หลบ
เฮ้ยออโตปุสนี่หว่าเฮ้ยพี่ออโตปุสโอ้
บอก
ใช่เหรอ
ต้องไล่แล้วอย่างนี้ เฮ้ยต้องไล่แล้วอย่างนี้ โอ้ชุดใช่เลย
ใช่อย่างที่ออกโตพุสเหรอ
เอาแล้วอย่างนี้ ทักทายเพื่อนเก่าแล้ว มันไปทางกูอะใช่ปะ หายไปเลยเว้ยเฮ้ยเที่ยวว่ะ
ให้แปลงเป็น
เอาป่าของเรา
ให้วาร์ปไปดูปะล่ะ
กูเช็คอยู่เนี่ย
เพราะว่าไปก็คือชาร์จมันเลย
Hello, motherfucker.
<laughs> เรียบร้อยเรียบร้อย
เหรอ ร้อย ทำไม ว่าไงเพื่อนเก่า
เหลือคนเดียวอยู่
เอาเดี๋ยวกูแตกเลย
เฮ้ยมันใช้ M4A1 ว่ะ
เฮ้ยเจ๊มีของดีนี่หว่า M4 ก็จริงอ่ะ กระสุนเหลือน้อยแล้วอ่ะ
แต่สู้ทอมสันเป็นไม่ได้ว่ะ
เออ เกาะสาม อ้าว
เอ้ยใครโดด
ไม่น่ากู
ไม้นะ
ไหนวะไหนวะ
โอ้ ก็ ตีใหม่ดีไหมเนี่ยตีใหม่ดีไหมเนี่ยที่หมาป่าของฉัน อะไรที่นั่นเหรอ มาร์กอะ
โอ้โหโดนผีเลยใครวะ
เฮ้ย อ้าว
เพชร
ไอ้เหี้ย
นั่นไงนั่นไงโอ้โหบุ๊กไหวๆอยู่ในป่า ถูกเลย
ชิบหายแล้วแม่งกูไม่ทันได้ทำอะไรเลยเพิ่งจะวาร์ปไป
ไปทางเราแล้วโอเคอ้อม
อ่ะปูโดนผีไล่ว่ะเหี้ย
ใครอะ
ปูโดนผีไล่
ไม่แน่ใจเลย
เหรอวะ
ไอพี่ก้อนหิวของว่ะพี่ก้อนหิวของว่ะ
ไม่เอาอะไรทั้งนั้นอะเจ้ยเพชรมึงเกิดมามึงจะทำอะไรได้เนี่ยของมึงดีๆทั้งนั้นเลยตรงนั้นน่ะ ตรงไหนเอ้ยเดี๋ยวมันจะจบแล้วนี่
จะจบแล้ว
เหลือคนเดียว
มันเหลือคนเดียวเอง
หายไปไหนไม่รู้
อะไรวะ กูไม่อยู่ทันแชมป์มาโอ้จบแล้ว ไม่น่าวาร์ปเข้าไปหาเลย
อยู่ในวงหรืออยู่นอกวงวะ
ไม่รู้จะแปลงร่างเป็นอะไรที่ไหน
นอนเปล่านอนเปล่า
เออว่ะ
นอนก็ไม่เห็น
ก่อน
มันยังไม่อยู่ในระยะไงปูเอ้ยมันเลยแบบยังไม่ไอ้นี่
แสดงว่าอยู่ใน
มาอยู่ในรูก็ได้ ในรูนี่แหละ
มันยังไม่อยู่ในระยะไงเลยแบบยังมองไม่เห็น
คำสาปนี้ดิ
ที่ช้าเลย เพื่อนต้องจับ
นี่อะไรอ่ะ ถึงศพ
ดู
นั่นไงนั่นไง
เหรอ แน่นอนจะเที่ยงคืนแล้วแม่งกว่าจะแชมป์
ครับผม ก็ดูแล้วชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ